ของหน้าปังบ่ปีนี้บ่เนี่ย
เออส่วนนี้แม่น
แม่น
เจ้ต้นนี้เด้
เออ ตัวนี้เริ่มแรกเจ้าแรกพร้อม
อ่า
แล้วก็สามรอบ ได้อุ้มหนึ่งไว้ <laughs> แน่นอนบ่
อ่า
สามรอบได้อุ้มหนึ่ง
สามรอบอุ่มหนึ่ง
เออ อุ้มนี่เราทุนนี่ประมาณสามสิบเท่าใดสามสิบสามสอบบ่ฮึที่นี่
อ่า
กระดาษมันจูเท่าใดสามสิบสามสอบบ่
ประมาณ
ก็สิได้อยู่เพราะว่าเฮ็ดตู้เบา
เออเอาให้จิ้มตู้เบาไหนมานั่น
ตู้เฮ็ดมาอีก
เฮ็ดไหมบ่ โอ้
นี่เตรียมทางแล้วครับนี่
เออ
ไอ้เขายังก็เขาไอ้
เอาดีนก
เขาลีนกครับเขาลีนกเลย
เขาดีเนาะเขาเขาเขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาใต้ใบ
อ่า
มันมีมันมีหลาย
เขารีดเขานกลี่
เอา
ชื่อเอิ้น
เอาลีนกเขาใต้ใบ <laughs>
เขาใต้ใบ นี่จะใบขึ้นมา น่าจะใบ
คุณผู้นวดคุณผู้นวด
ครับงานแรกครับพามาชมครับ รถเกี่ยวข้าว สยามคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบนะครับเด้อ อืม เขาหน้าปังนะครับเด้อ ข้าวนาปังนอกเขตชลประทานนะครับ บ้านพุทธคานะครับและตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนกับจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ นี่มาถ่ายพี่น้องในเบิ่งกัน ว่ามันสิได้ผลผลิตหลายปานใดครับ เนื้อที่ก็ เขาหน้าทงนี้กะ มากะบ่บ่ค่อยดีปานใดครับ เราก็พอใส่ได้ครับ เกี่ยวสยามคูโบต้านะครับเด้อ ดินกับบลมครับดิน ดินบลมครับดินบลม เกี่ยวแลนได้สบายแล้วครับ เกี่ยวเฮาครับ นี่ก็ไม่มีอย่างหลายครับพามาเบิ่ง รถเกี่ยวเขาเขาเจ้าเกี่ยวเขาครับ ตรงครับนี่เป็น หน้าปากภาคอีสานครับนี่ครับนี่ครับ พาเบิ่งกันเกี่ยวนี่ครับใกล้เสร็จแล้วครับ ตกกับประมาณ สอบถามเบิ่งเจ้าของหน้ากันประมาณไร่ละ ตกไร่ละอุ่มครับ อุ่มหนึ่งก็สิประมาณสามสิบสาม สามสิบสามกระสอบนะครับเนี่ย สามสิบสามกระสอบเอ่อเป็นข้าวสดนะครับ ก็มีพ่อค้ามารับซื้อนะครับพ่อค้ามาถ่ารับซื้อ ถึงหน้านะครับ กิโลละหกบาทนะครับนะ นี่ครับ เกี่ยว ก็ได้เกี่ยวใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย เกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นไปขายทันทีเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งจุดที่เขาจะมารับซื้อเขากันครับ ครับผม ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งจุดรับซื้อกันเลยครับว่าเขาจะ ซื้อกันแบบไหนครับ โลละหกบาทใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับเป็นรถ ที่เขาจะมารับซื้อเขาได้ครับนะ มารับซื้อข้าวถึงที่นะครับ ภาคอีสานบ้านเฮาก็มีกันครับ โดยเฉพาะบ้านกุดข่าครับ นาปรัง นึกว่ามันหลายกว่าหมู่ครับในอำเภอนะครับแถวนี้เราแวกทุ่งฝนบันดุงนะครับ นี่ครับ นี่ครับนะ เป็นการเอาเขานะครับแล้วลง นี่นะครับนะ กิโลละหกบาทครับกิโลละหกบาทหนึ่งรถรับซื้อกันที่แล้วครับนะ ก็ตกประมาณไร่ละ อุ่มนะครับ อุ่มหนึ่งก็จะสามสิบสามกระสอบ หลายคนเห็นหน้าคนสิหูจักนะครับนะ ครับ ตกไร่ละ สามสิบ เออไร่ละหนึ่งอุ้มนะครับนะ เป็นข้าว เหนียว ข้าวเหนียวนาปังภาคอีสานนะครับนะ พันกา เขาลี่นกนะครับตามชาวบ้านเอิญนะครับนะข้าวลี่นกก็จะมา ครับพามาเบิ่งบรรยากาศครับพามาเบิ่งการเกี่ยวข้าวครับนาปังครับมื้อนี้ครับ แต่บ่มีหยังหลายนะครับเด้อมื้อนี้ก็สิบ่มี เอ่อข้อมูลอาจสิบ่มี แนวเป็นความรู้แต่ว่ากับพาพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกไป ว่าไปว่ามาก็เป็นจากภาษากลางก็เนี่ยก็สิ ลาวเนี่ยกลางเนี่ยนะครับเด้อต้องขออภัยนะครับเด้อ ภาษาบ้านเกิดมันออกมาโดยบ่ได้ตั้งใจนะครับ ต้องขออภัยหลายครับ เรียบร้อยครับหมดพอดีครับ เก็บเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเต็มรถนี้ได้จักคุ้มครับ นี่ครับ
สามอุ้มเครื่อง
สามมุมเครื่อง
สามอุ้มเครื่องสี่อุ้มหนึ่งประมาณว่าถึงทุ่นๆหมดแล้ว
อ่า
ทุ่นหลังเตาเลยแหละสี่อุ้มเครื่อง
สามอุ้มเครื่องครับเบิ่งเม็ดเขานะ โลละหกบาทนี่เด้
ครับหกบาท
หกบาท รับซื้อถึงที่แล้วครับ
อืมถึงที่เลย
เออซื้อถึงที่ครับ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็จะขอลา เอ่อคุณวีคุณวีทุกคนไปก่อนนะครับนะ พบกันคลิปหน้านะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยครับสวัสดีครับ